บทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล Iminā puññakammena ด้วยเดชแห่งบุญกุศลผลบุญต่างๆ ทั้งหลาย ที่เกิดจากการไหว้พระสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนาในวันนี้ ตลอดบุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสมมา ไม่ว่าจะเกิดประโยชน์สุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าเท่าใดก็ตาม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยบุคคลทั้งหมด ขอได้โปรดค้ำชูและอุดหนุนคุณบิดามารดา อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ ที่มีความผูกพันกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาตินี้ ตลอดทั้งขอได้โปรดคุ้มครองทุกคนในครอบครัว มิตรรักสนิทกัน ศัตรูหมู่มาร บริวาร ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน ผู้ดูแลรักษาประเทศชาติ คณะรัฐบาล ฝ่ายค้าน ผู้ที่กระทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพื่อนสารสัตว์น้อยใหญ่ ที่เสียสละชีวิตให้ข้าพเจ้าได้กิน เพื่อดำรงอยู่ทุกวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงหลุดพ้นจากความทุกข์ จงประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป ขออุทิศส่วนกุศลไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ทั้งที่เกิดในภพภูมิแล้วก็ดี ยังเป็นสัมภเวสีอยู่ก็ดี ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ทุกภพทุกชาติก็ดี ทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญนี้เถิด เมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอได้โปรดอโหสิกรรมโทษทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้า อันหนึ่งหากเวรกรรมใดที่ท่านทั้งหลายได้เคยกระทำต่อข้าพเจ้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นภพชาติใดก็ตาม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้แก่ท่านทั้งหลายด้วยเช่นกัน สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนจองเวรจองกรรมแก่กันและกันเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจเถิด รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นตลอดไป ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายใน 31 ภูมิที่ดำรงอยู่ใน 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ตั้งแต่ภวัคคพรหมชั้นบนสุด ลงไปถึงอเวจีมหานรกชั้นต่ำสุด และโลกันตนรก ในสุดรอบขอบจักรวาล เทพเทวาทุกๆ พระองค์ ที่ดูแลพระพุทธศาสนาในทุกที่ ทุกหน ทุกแห่ง ที่ดูแลชีวิตของข้าพเจ้า เทพเทวาที่สถิตอยู่ทั่วสากลพิภพ พระโพธิสัตว์ทุกๆ พระองค์ พระอินทร์ พระพรหม ยมยักษ์คนธรรพ์ นาคา แม่พระพาย แม่พระเพลิง แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พญายมราช นายนิรยาบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอำมาตย์ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน และข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่องค์พระสยามเทวาธิราช ตลอดทั้งบูรพมหากษัตริย์ไทย วีรกษัตรีไทยทุกๆ พระองค์ พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน พระบรมวงศานุวงศ์ ขอถวายพระราชกุศลแด่ทุกๆ พระองค์ จงมากล้นด้วยบุญญาธิการ มากล้นด้วยฤทธิเดชและพระบารมียิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเทอญ